ปิดตัวแล้ว TECNO Spark 7 Pro ใช้ชิป Helio G80 ให้จอลื่น 90Hz กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล พร้อมแบต 5,000 มิลลิแอมป์ เปิดตัวแล้ว TECNO Spark 7 Pro ใช้ชิป Helio G80 ให้จอลื่น 90Hz กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล พร้อมแบต 5,000 มิลลิแอมป์ล่าสุดทางเทคโนได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น TECNO Spark 7 Pro ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น TECNO Spark 7 Pro มีหน้าจอแสดงผล LCD ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD+ มีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G80 ให้แรมขนาดเริ่มต้นที่4 GB และสูงสุดที่6 GB พร้อมรอมขนาดเริ่มต้นที่64 GB และสูงสุดที่118 GB สามารถเพิ่มความจำภายนอกได้ด้วย micro SD card บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย HiOS 7.5 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซล กล้อง Depth และเทคโนโลยีประมวลผลถ่ายภาพ AI ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าดีไซน์แบบเจาะรู อยู่ที่มุมซ้ายบนของหน้าจอ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านหลังของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 10 วัตต์ครับ แต่ตอนนี้ทางเทคโนยังไม่มีการประกาศราคา และกำหนดการวางจำหน่ายออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ